เนี่ยหาที่ไหนไม่ได้แล้วนะครับ ใช้น้อยมากๆนะครับ รถปี สิบหก วิ่ง เจ็ดหมื่น โลเนี่ย เป็นเครื่องยนต์ดีเซลล้วน มือเดียวตั้งแต่ป้ายแดง นี่ราคาเปิดตัวอยู่ที่สามล้านหกแสนบาทนะครับ สวัสดีครับ ผมไอเอคาพรีเมียมวันนี้นะครับ ผมมีรถ SUV จากค่าย BMW อยากจะนำเสนอเพื่อนๆอีกหนึ่งคันนะครับ ก็คือเจ้าคันนี้เลย BMW X สาม สอง ศูนย์ ดี Xline นะครับ ปี สองพันสิบหก ตัวนี้เป็นโฉม แอล ซี ไอ แล้วนะครับ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลล้วนขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ มือแรกมือเดียวตั้งแต่ป้ายแดง และเพิ่งจะใช้งานมาเพียงแค่ เจ็ดหมื่น กว่าโลเท่านั้นเองครับเพื่อนๆ ใช้น้อยมากๆนะครับ รถปี สิบหก วิ่ง เจ็ดหมื่น โลเนี่ยหาที่ไหนไม่ได้แล้วนะครับ คันนี้เจ้าของดูแลเป็นอย่างดีนะครับ เข้า service ศูนย์ตลอด เช็คระยะทุกๆหมื่นกิโลนะครับ ไปครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปรับชมรอบๆตัวรถกันบ้างว่าจะมีสภาพสวยขนาดไหน เดี๋ยวไปรับชมกันครับ ไฟหน้าของเขาเนี่ยอยู่ในสภาพที่ค่อนข้างที่จะสวยนะครับ ใสปิ๊งเลย บอดี้และตัวถังสวยเดิมนะครับ คันนี้ผมการันตีไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำหรือกอไม้นะครับ ล้อของเขานะครับจะเป็นล้อขนาด สิบแปด นิ้วนะครับ มาพร้อมยางใหม่ สี่ เส้น เป็นของยี่ห้อมิชลินไพมาซี่นะครับ เพิ่งลงถนนไปไม่กี่พันโลเท่านั้นเอง ส่วนฝาท้ายเนี่ยจะเป็นฝาท้ายระบบไฟฟ้านะครับ ทั้งเปิดและปิด เรียกได้ว่าเพิ่มความสะดวกสบายในการใช้งานสุดๆ ไปครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปรับชมภายในห้องโดยสารกันบ้างว่าจะมีสภาพใหม่ขนาดไหน เดี๋ยวเราไปรับชมกันครับ มาภายในนะครับ ผมไม่รู้จะติจุดไหนดีเพราะมันใหม่ซะเหลือเกิน ไมล์มัน เจ็ดหมื่นโลภายในมันต้องสภาพอย่างนี้แหละครับเพื่อนๆ เบาะเนี่ยไม่มีขาดนะครับ เช่นกันปุ่มของเขาก็ไม่มีหลุดลอก หนังหุ้มพวงมาลัยเนี่ยอยู่ในสภาพที่สวยเลยทีเดียว ส่วนออปชันของเขาเนี่ยก็ให้มาจัดเต็มเช่นเดียวกันนะครับ พวงมาลัยของเขาเป็นพวงมาลัย multi นะครับ โทรเข้าโทรออกได้ มี speed limit มาให้นะครับ มีเอ่อ paddle shift มาให้ ส่วนคอนโซลกลางเนี่ยเป็นเกียร์ไฟฟ้าแล้วนะครับ เบรกมือก็เป็นเบรกมือเบรกมือ
A few moments later.
ส่วนคอนโซล <laughs> คอนโซล สำหรับคอนโซลกลางนะครับ ก็ยังอยู่ในสภาพที่สวยเช่นเดียวกัน เกียร์จะเป็นเกียร์ไฟฟ้านะครับ เบรกมือก็จะเป็นเบรกมือไฟฟ้า ส่วนตรงนี้เราสามารถจะปรับโหมดการขับขี่ได้นะครับ ไปครับ เดี๋ยวเราไปรับชมห้องผู้โดยสารตอนหลังกันบ้างว่าจะมีสภาพสวยขนาดไหน เดี๋ยวเราไปรับชมกันครับ ก็จะประมาณนี้ครับเพื่อนๆ นี่เขามีแอร์หลังมาให้ด้วย ส่วนเบาะเนี่ยผมว่าออกแบบมาได้ค่อนข้างดีนะครับ เพราะว่ามันไม่ตั้งฉากจนเกินไป มันยังมีมุมให้เราได้เอนไปด้านหลังบ้างเล็กน้อยนะครับ เวลาเรานั่งไกลๆแล้วเนี่ยมันสามารถลดความปวดเมื่อยได้ในระดับหนึ่งเลยนะครับ ตามสไตล์ของรถ เอส ยู วี นะครับ พื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังของเขาเนี่ยจะให้มาค่อนข้างกว้างนะครับ คันนี้ book และคู่มือมีให้ครบนะครับ กุญแจสองดอก สำหรับท่านไหนเนี่ยสายเดินทางขนของเยอะๆเนี่ยขนของระดับ heavyweight นะครับ สามารถพับได้ เดี๋ยวผมจะลองพับให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ ว่าพับแล้วเนี่ยมันจะกว้างขนาดไหน สำหรับราคานะครับ เจ้าคันนี้ราคาเปิดตัวอยู่ที่สามล้านหกแสนบาทนะครับ แต่วันนี้ผมจะมาเสนอขายในราคาสุดพิเศษเพียงแค่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท แต่สำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะครับที่รับชมคลิปวิดีโอนี้อยู่เอาส่วนลดพิเศษเพิ่มไปเลยอีก สี่หมื่น บาท เท่ากับคันนี้จะเหลือเพียงแค่ แปดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ท่านไหนสนใจช้าไม่ได้แล้วนะครับ ผมบอกไว้เลยว่ารถสเปคนี้เนี่ยอยู่ไม่นานอย่างแน่นอน คันนี้ซื้อสดไม่มีแวตนะครับ จัดไฟแนนซ์ได้เต็มอีกต่างหาก ท่านไหนสนใจสามารถแอดไลน์มาคุยกับผมได้เลยนะครับ ที่ไลน์แอด แอด เอ คาร์ พรีเมียม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ